ถ้าเขามาทำอ่ะแกก็โดนอีกนะสิ
สวัสดีครับผมเช้าวันที่ 6 กุมภาพันธ์ครับวันนี้วันชาเขียว ด้วยนะ เขาว่าอย่างนั้นนะครับรถไฟขบวน 963 ครับกำลังจะผ่านสถานีรถไฟคลองไผ่ครับเวลา 10:15 น.พอดีครับ วันนี้รถคีห้าครับวิ่งมา ด้วยความเร็ว เต็มที่เลยครับให้ชักสัญญาณหวีดครับแขวนห่วงทางสะดวกไปเรียบร้อย เวลา 11:59 น.ครับรถไฟขบวน 929 ครับ หัวลำโพงบุรีรัมย์ครับกำลังจะผ่านสถานีรถไฟคลองไผ่ครับผม เป็น QSY ครับผม ชักหวีดมาแล้ว เปิดไฟมาครบทุกดวงเลยครับ เป็น QSY ครับ 5249 ครับ เป็นตู้ Royal Blossom นะครับผม แล้วห้อยท้ายด้วย SDR Passive ครับ ครับปิดท้ายครับเป็นรถขบวน หรือขบวนรถรบนครับ ออกไปซ่อมแซมทางครับ ระหว่างตอนคลองไผ่ขนานจิตครับ